หลัง หลังจากที่ผมเฮ็ดคลิปการเลี้ยงไก่แบบง่ายๆตามสไตล์ของผม ให้กินอาหารตามธรรมชาติข้าวเปลือกผสมอาหารและกะพืชผัก ฮะ อันนี้มันต้นเป็นต้นผงชูรสเนาะ แต่ก็ยังออกไข่ครับผม นี่ฮะ ผมเคยทดลองมาแล้วเด้ครับ ผมให้กินข้าวเปลือกกับต้นผงชูรส ซึ่งมันเป็นพืชที่มีโปรตีนเนาะ ก็ออกไข่คือกันครับ ฮะ สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิมาพาพ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดนาแบบบ่ใส่ปุ๋ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม และจะมีวิธีการเฮ็ดของผมจั่งใด ก็ขอเชิญมาเบิ่งได้เลยครับ ครับ สำหรับผมแล้ว สาเหตุที่ผมบ่ใส่ปุ๋ยก็คือ ผมใส่ปุ๋ยพืชสดครับ ก็คือต้นปอเทืองฮะ ซึ่งผม ผมปลูกมาโดนแล้วครับ ผมปลูกได้สี่ห้าปีแล้ว ปีแรก ถ้าได้ปลูกก็อาจสิลดปุ๋ยลงมา ปีสองก็ลดลงมา ปีที่สี่ที่ห้าบ่ใส่เลยก็ได้ แต่บางคนถ้าดินดี เฮาก็ปีแรกนี่เฮาบ่ใส่ปุ๋ยเลยก็งามครับ ข้าวนี่บ่มีว่าสิบ่ได้ผลผลิต แฮ่งได้หลายกว่าใส่ปุ๋ยด้วยซ้ำครับผม สำหรับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมดินเพาะปลูกเด้ครับผม คือผมจะปลูกข้าวเฮ็ดนาปีเนาะ พอหลังเก็บเกี่ยวแล้ว ผมก็สิเอาปอเทืองมาปลูก ซึ่งดินมันต้องซุ่มๆอยู่ครับผม ให้ฟ้าวเฮ็ดเลยครับ พอเฮาเกี่ยวข้าวแล้วปั๊บ เฮาปล่อยน้ำปล่อยหยังเรียบร้อย นาเฮามันเริ่มดินกำลังพอซุ่มๆพอไถได้ เฮาก็ดำเนินการไถครับผมนี่ครับ ถ้าแม่นมันเป็นตมอยู่นี่ปอเทืองมันบ่เกิดเด้อครับผม เฮาต้องตากดินก่อนครับผม นี่ครับ ผมไถครับ ไถ ไถเพื่อเตรียมตัวสิปลูกปอเทือง ซึ่งตัวนี้ผมได้ปลูกมาตลอดครับ สี่ห้าปี ปีแรกผมได้เอาเมล็ดพันธุ์จากกรมพัฒนาที่ดิน มาปลูกเพื่อขายนำส่งให้พัฒนาที่ดินครับ และก็หลังจากนั้นผมก็เฮ็ดเรื่อยมา ซึ่งมันก็เป็นรายได้เสริม ถึงบ่ได้หลายก็พอได้เงินน้อยๆ มันก็อยู่กับการวางแผนการผลิต ถ้าไผบ่รู้ลักษณะนิสัยของปอเทืองนี่จะเฮ็ดยากอยู่ครับ เฮ็ดแล้วก็ขาดทุน แต่สำหรับผมเนี่ย ผมศึกษามาก่อนหน้านี้ ผมก็เลยเฮ็ดแล้วได้กำไรครับผม สำหรับปอเทืองนี่มันเป็นพืชตระกูลถั่วครับผมเนี่ยหมากมันสิเป็นจั่งซี้ฮะหลังจากที่มันเป็นหมากแล้วนี่ให้หมากมันแห้งก่อนครับผมเนี่ยให้หมากมันแห้งจั่งซี้ฮะเฮาก็จั่งได้เกี่ยวขายใส่รถเกี่ยวครับผมหมากแห้งฮะนี่ครับพ่อแม่พี่น้องมันก็เป็นในจั่งซี้ปึ๊บนี่ครับในปอเทืองเนาะนี่ครับนี่แหละให้หมากมันแห้งก่อนจั่งผมเกี่ยวสำหรับอันนี้ผมก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่าขบวนการขั้นตอนการเฮ็ดของผมสิเฮ็ดจั่งใดคือหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเนาะเฮาก็เริ่มไถไถถ้าดินมันซุ่มอยู่เฮาก็ตากดินก่อนเพราะว่าปอเทืองมันบ่มักน้ำมันสิบ่เกิดครับผมต้องให้ดินมันพอดีครับให้มันมีความนวลพอดีเวลาปั่นนี่ให้มันแตกละเอียดครับผมมันสิบ่เป็นก้อนเป็นหยังมันก็สิเกิดง่ายครับปอเทืองเขาเกิดง่ายครับถ้าดินอยู่ในสภาพความชื้นเหมาะสมครับผมแต่ถ้าเปียกแฉะนี่เขาบ่เกิดครับเขาบ่มักน้ำครับแม้นเขาเกิดมาแล้วเอาน้ำไปใส่เขาก็ตายครับเฮ็ดง่ายครับผมเฮาหว่านหว่านแล้วก็ไถแล้วก็ถ้าบางคนจะเฮ็ดเป็นปุ๋ยนี่เฮาหว่านแล้วก็ไถกลบไปเลยก็ได้แต่สำหรับผมนี่จะเฮ็ดขายเมล็ดพันธุ์ผมก็ต้องไถไถก่อนไถเสร็จแล้วผมก็จั่งหว่านครับหลังจากนั้นผมก็จั่งปั่นครับผมครับเดี๋ยวผมสิพาสาธิตการปั่นเด้อครับเนี่ยในครับคือพูดผิดครับหว่านครับหว่านในปอเทืองครับเว้าผิดขอโทษหลายๆครับผมครับการหว่านนี่เฮาถ้าแม่นสิเฮ็ดเป็นปุ๋ยก็บ่ต้องใส่หลายเด้อไอ้ห้ากิโลกรัมต่อไร่ก็ไถกลบเลยฮะแต่ถ้ากรณีเฮาสิหว่านก่อนเกี่ยวข้าวก็ได้ดินกำลังชุ่มๆพอดีให้รถเกี่ยวยำให้มันก็เกิดคือกันแต่มันอาจจะเกิดบ่ดีครับผมนี่ครับเฮาไถแล้วเฮาก็ต้องหว่านอันนี้สำหรับนี่ผมหว่านเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ขายเด้ครับผมนี่ผมก็สิใส่หลายแหน่ประมาณสิบโลนะครับประมาณแปดโลถึงสิบโลนี่แหละครับผมหว่านให้แตกๆเฮาการหว่านก็เหลียวเบิ่งเม็ดมันอยู่เทิงฟ้าว่ามันแตกส่ำใดเพราะว่าเม็ดมันดำมันเหลียวบ่เห็นในดินครับพ่อแม่พี่น้องฮะนี่หว่านไปเรื่อยๆครับผมหว่านไปอ่าเห็นบ่วิธีการหว่านปอเทืองครับเหลียวเบิ่งเทิงฟ้าเด้อมันสิเหลียวเห็นเม็ดครับผมว่ามันแตกส่ำใดนี่เวลามันลงดินครับ มันจึงบ่เสีย เดี๋ยวก็ลืมอีกครับผม ครับหลังหลังจากเข้าวานแล้วเราก็มาสู่ขบวนการปั่นเนาะครับผม นี่ครับก็ปั่นให้ดินมันแตกฮะ ก็เฮ็ดคือเฮ็ดนาล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง มันก็บ่ได้ยุ่งยากครับ อันนี้ผมเฮ็ดขายเมล็ดพันธุ์ มันก็ต้องเฮ็ดดีแน่ครับ เพราะว่าถ้ามันบ่เกิดมันก็ขาดทุน เราต้องวางแผนการผลิตให้ดี สำหรับผมแล้วนี่ ผมสิวางแผนหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วผมก็เริ่มเอาตอเฟืองออก ฮะ ผมก็ใช้วิธีเผานั่นแหละ <laughs> ไวที่สุดเพราะว่าผมต้องเล็งเล็งให้มันออก คือฟ้าวเฮ็ดก่อนเดือนพฤศจิ ปลายเดือนพฤศจิกาแห่งที่ดีครับผม เนี่ย ถ้าเกิดหม้องใดมันเป็นน้ำมันเป็นตมเป็นหยังเฮาฟ้าวไปไถก่อนครับผมไถตากดินไว้ อันใดมันเป็นเทิงโน่นนี่ก็อย่าพึ่งเฮ็ด พอเฮาไถแล้วนี่ปึ๊บอันนี้ผมเฮ็ดประมาณยี่สิบไร่ ผมก็สิไถทางล่างก่อนเพราะว่าน้ำมันเป็นตมเนาะ แล้วผมก็จังขึ้นมาไถถึงโน่นฮะเนี่ย ผมมาไถถึงโน่นปั๊บ ผมก็หว่านหว่านถึงโน่นก่อนเพราะว่ามันสิแห้งเร็ว กะว่าทางล่าง ฮะ มันแห้งแล้ว ผมก็เริ่มทยอยหว่านคือคือเฮาหว่านนี่หว่านให้ใกล้เคียงกันที่สุดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากสิปลูกเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ขายเนี่ย สำหรับปอเทืองปุ๋ยพืชสดนี่ ให้มันใกล้เคียงกันอย่าให้มันเกินกันเพราะว่าอหย่างถ้าห่างกันเป็นอาทิตย์นี่โอกาสที่แมลงสิไปเล่นงานโตเกิดหลังหมู่นี่ มันมันมันสูงมันสิเฮ็ดให้เราขาดทุนครับผม ฮะ นี่แหละครับ มันก็เฮ็ดบ่ยากเลยเด้ ถ้าผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดข้าว ปลูกข้าว แบบบ่ใช้ สารพิษสารเคมี ก็ลองเอาปุ๋ยพืชสดพืชสดนะครับปลูก คือต้นปอเทือง ไปปลูกครับ เฮาก็อาจสิเอาไปปลูก ถ้าผู้ใดดินดีๆหรือ ทำเลเหมาะๆนี่ คือจั่งเขตบ้านผมนี่มันเป็นดินไร่ก็บ่จัก มันทนครับผมปอเทืองมันบ่ตายแล้งง่ายๆ แต่ว่ามันปลูกแล้วมันได้ผลผลิตได้ขายครับ ถ้าผมปลูกเองนี่ผมขายโลละ สามสิบบาท แต่อันนี้พัฒนาที่ดิน แล้วก็มาขอให้ตั้งกลุ่มปลูกแล้วก็ส่งขายให้พัฒนาที่ดินโลละสิบแปดบาท ดังนั้นผมก็ต้องบริหารจัดการดีๆเพราะว่าเขาเป็นคนตั้งราคาให้ ผมมีโอกาสขาดทุนสูง ดังนั้นผมต้องอาศัยประสบการณ์ของผม หลายคนที่เฮ็ดแล้ว บ่ได้ทุนคืนก็หลายฮะ ส่วนใหญ่อีกต่างหาก เพราะบ่เข้าใจลักษณะของปอเทือง และวิธีการที่จะปลูก ปลูกจั่งใดให้ได้ผลผลิต สำหรับผมก็พอที่จะศึกษามาพอสมควรในเรื่องนี้ พ่อแม่พี่น้องที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถ้าผู้ใดอยากกินข้าวแซ่บๆ บ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีเลย แต่ว่าถ้าสำหรับคนจะไปเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ ทุ่งนาอินทรีย์เนี่ย นาของท่านจะต้องอยู่เหนือนาผู้อื่น คืออย่าไปอยู่ใต้เขา เพราะว่าหยัง คือเวลาเฮาเฮ็ดอินทรีย์ก็จะก็ตามเฮาบ่ใส่ปุ๋ยเลย แต่นาข้างเคียงเนี่ยเขาเจ้าใส่ปุ๋ยใส่สารพิษเคมี น้ำปุ๋ยตัวนั้นมันก็ไหลมาคือเก่าครับผม เรามันจะบ่สำเร็จเวลาไปตรวจ เขาเรียกว่าใบ certificate หรือใบรับรองการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ปลูกข้าวอินทรีย์ของเฮาน่ะ มันก็บ่ได้ เพราะว่ามันไม่ คือมันมีสารพิษสารเคมีเนี่ยยังตกค้างอยู่ครับ มันมาจากนาผู้อื่น แม้นเฮาบ่ใส่ก็ตาม แต่สำหรับผมนี่ ที่นาผมมันอยู่เทิงๆเนาะ มันเหมาะนี่ฮะ ผมสามารถเฮ็ดได้เกษตร คือปลูกข้าวอินทรีย์ พี่น้องรู้บ่ครับว่าการเฮ็ดนาเฮาสามารถที่สิอัปราคาได้ถ้าเฮาเฮ็ดอินทรีย์ และกระบวนการการผลิตมันก็บ่ยาก แต่ว่าถ้านาเฮาเสียเปรียบหมู่ไปอยู่ข้างเคียงผู้ที่เขาใส่สารพิษสารเคมี มันก็เฮ็ดบ่ได้ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับผมก็ได้ให้ความรู้และผมก็สิถ่ายทอดถ่ายทำลักษณะปอเทืองมันขึ้นมันโตส่ำใด และขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมดินฮะในการปลูกข้าวแบบอินทรีย์ของผม โดยบ่ใส่ปุ๋ยเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ โดยใส่ปุ๋ยพืชสดแทน ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งตอนต่อไป ตอนมันออกดอกงามงามและตอนนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ